สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีเมถุน ถือได้ว่าเป็นราศีที่สามของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือคนคู่ ชาวราศีนี้เป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นคนที่อ่อนไหว และเป็นคนขี้สงสัยช่างซักถามนะครับ ชาวราศีนี้มีสิ่งที่สนใจเต็มไปหมด และมีความชำนาญเป็นอย่างมากในการเข้าสังคมชาวราศีเมถุนนะครับ เป็นนักแสดงออกถึงจุดยืน ถึงบุคลิกภาพที่แตกต่างอย่างเปิดเผย และเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณเป็นอย่างมาก ท่านจะไม่มีวันแน่ใจได้เลยว่าท่านกำลังเผชิญหน้ากับคนแบบไหนลักษณะแบบไหนของชาวราศีนี้อยู่นะครับ เพราะเขามีหลายด้าน และชาวราศีเมถุนชอบเข้าสังคม ชอบการแต่งกาย ชอบการสื่อสารนะครับ เขาเป็นคนที่พร้อมจะสนุก ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเป็นคนเคร่งขรึมหรือเอาการเอางานเป็นอย่างมากได้เช่นกันนะครับ วิธีขอบุญเก่าให้ส่งผล มาใช้ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน อาจารย์เชื่อว่าหลายๆท่านคงจะเคยประสบพบเจอ คงจะผ่านพ้นช่วงเวลาที่แย่ๆในชีวิตมานะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดวงนั้นตกต่ำไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานก็ติดขัด ทำมาค้าขายไม่ขึ้น ทำอะไรก็ดูเหมือนจะมีอะไรมาขัดแข้งขัดขาตลอดนะครับ และหลายๆท่านจนมุม จนต้องร้องโอดโอยว่าอยากจะขอบุญเก่ามาใช้ ดังนั้นแล้วในคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ความบังเอิญที่ท่านมาเจอนะครับ ท่านอาจจะกำลัง ประสบพบเจอกับปัญหาก็อาจจะเป็นได้นะครับ วิธีขอบุญเก่า ให้ส่งผลมาใช้ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองมีอย่างนี้ ตามความเชื่อการขอให้บุญเก่านั้นมาส่งผล นั้นเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาในหลายศตวรรษในหลาย ปีนะครับ รวมถึงในพุทธศาสนาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการขอให้บุญกุศลที่เราได้ทำเอาไว้ในอดีตชาติหรือชาติปัจจุบันนะครับ ได้ส่งผลให้เกิดความสุขความเจริญ ให้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรค ก้าวข้ามผ่านปัญหาที่กำลังประสบพบเจอ บุญเก่าที่ว่านี้ถ้าเป็นอดีตชาติเราจำไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นชาติปัจจุบันในวัยเด็กเช่นเราอาจจะเคยช่วยเหลือสัตว์อาจจะเคยช่วยเหลือผู้คนอาจจะเคยทำบุญ เขาเรียกว่าเคยบวชเคย ถวายสังฆทานเคยถวายผ้าป่าอะไรต่างๆเป็นต้นนะครับในคลิปนี้วิธีขอให้บุญเก่ามาส่งผลนั้นนะครับถือได้ว่ามีหลากหลายวิธีที่แตกต่างกันไปตามความเชื่อของแต่ละบุคคลโดยทั่วไปแล้วจะมีหลักการประมาณนี้นะครับเมื่อท่านประสบพบเจอกับปัญหาหาทางแก้ไขไม่ได้หรือรู้สึกว่าดวงตกทำมาค้าขายไม่ขึ้นนะครับอันดับแรกขอให้ท่าน ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะครับก่อนที่ท่านจะขอพรให้ท่านได้อะไรหรือขอพรให้ท่านหลุดพ้นจากปัญหาใดๆก็ช่างขอให้ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะครับควรจะทำจิตใจให้สงบตั้งสมาธิ เพื่อให้จิตใจของเรานั้นเกิดความแน่วแน่และรับพลังงานที่ดีได้อย่างเต็มที่นะครับ และข้อต่อมาคือการอธิษฐานนะครับให้ท่านนั้นระลึกถึงบุญกุศลต่างๆที่ท่านได้เคยทำมาใน เขาเรียกว่าตั้งแต่ที่ท่านจำความได้ความดีอะไรก็ตามที่ท่านได้เคยทำมาความดีที่ว่านี้ต้องเป็นความดีที่ท่านนั้นทำแล้วรู้สึกภูมิใจไม่ว่าจะเป็น ความดีใหญ่หรือความดีเล็กเช่น ท่านเคยภาคภูมิใจว่าครั้งหนึ่งเคยได้บวชเป็นเณร หรือครั้งหนึ่งเคยได้ช่วยเหลือเพื่อนสนิทที่เขากำลังลำบากหรือครั้งหนึ่งเคยได้ช่วยเหลือ สุนัขจรจัดเป็นต้นอะไรก็ตามนะครับที่ท่านทำแล้วท่านรู้สึกมีความสุขนั่นคือบุญกุศลที่ท่านได้เคยสร้างนะครับก็ขอให้ท่านระลึกถึงสิ่งเหล่านั้นนะครับและก็กล่าวว่าบุญกุศลใดๆที่ ท่านได้เคยสร้างทั้งที่จำได้และก็จำไม่ได้นะครับก็ขอให้มาส่งผลในปัจจุบันนี้ขอให้ท่านนั้นพบเจอทางที่ดีพบเจอทางออกทางแก้ไขในปัญหาขอให้ชีวิตหลุดพ้นจากความยากลำบากณตรงนี้เป็นต้นนะครับข้อต่อมานะครับคือการปฏิบัติธรรม เชื่อกันว่าการปฏิบัติธรรมนั้นเป็นสิ่งที่จะช่วยให้จิตใจสงบและเชื่อมโยงกับพลังงานที่ดีได้ง่ายขึ้น การปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นการฝึกสมาธิ การสวดมนต์ หรือแม้แต่กระทั่งการฟังธรรมให้จิตใจสงบเป็นต้นนะครับ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ท่านนั้นมีพลังความคิดทางด้านจิตใจ มีความคิดที่ดี ใจเย็นลง และหาทางออกในปัญหาที่ท่านประสบพบเจอได้ง่ายขึ้นนะครับ และข้อต่อมาข้อสุดท้ายคือการทำบุญ การทำบุญนี้ถือได้ว่าเป็นความเชื่อสืบทอดกันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุญใหม่หรือบุญเก่า การทำบุญนั้นคือการเพิ่มพูนบุญกุศลให้กับตัวท่านเอง และเป็นการกระตุ้นให้บุญเก่าที่ท่านได้เคยทำเอาไว้มาส่งผลณปัจจุบันให้เกิดสิ่งที่ดีๆกับชีวิตนะครับ ในขณะที่ทำบุญสิ่งที่ท่านควรระลึกถึงขอให้ท่านจงรับรู้เอาไว้ว่าบุญเป็นสิ่งที่สร้างขึ้น บุญไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยปริยาย แต่บุญเกิดจากการกระทำความดี เกิดจากสิ่งดีๆที่ท่านกระทำเอง ดังนั้นการขอให้บุญเก่ามาส่งผลในปัจจุบัน ควรไปควบคู่ ควรไปพร้อมกับการทำบุญใหม่นะครับ เรียกได้ว่าบุญใหม่ก็ต้องสร้างนะครับ บุญเก่าก็ขอ บุญใหม่ก็สร้าง การสร้างบุญใหม่ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ทำสมาธิ หรือการช่วยเหลืออะไรก็ตาม มันก็คือการสร้างบุญใหม่ควบคู่นะครับ ผลของบุญ ผลของบุญกุศลที่ท่านได้สร้างที่ท่านได้เคยสร้างนั้นนะครับ จะส่งผลชัดเจนในหลายๆปัจจัย เช่นเวลาท่านเจอปัญหาท่านจะเจอทางออก จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ หรือตัวท่านนั้นจะกลายเป็นแมวก้าวชีวิต ชีวิตจะไม่มีวันถึงทางตัน เมื่อถึงที่สุดก็จะเจอทางออกโดยเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับความเชื่อเกี่ยวกับบุญเก่านะครับ การขอให้บุญเก่ามาส่งผลนั้นถือได้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรม ทำความดีไม่เบียดเบียนคนอื่น ทำจิตใจให้สงบ แล้วอยู่กับโลกปัจจุบันให้ได้ เมื่อท่านประสบพบเจอกับปัญหา การทำบุญ การแก้เคราะห์ การแก้กรรม การขอบุญเก่ามาใช้ มันเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล เพื่อให้จิตใจท่านนั้นดีขึ้น หรือดึงสิ่งดีๆเข้ามา แต่สิ่งที่มันจะเกิดเอฟเฟกต์ สิ่งที่มันจะเกิด ผลลัพธ์ที่ดีกับชีวิตท่านคือการกระทำอยู่กับปัจจุบันให้มากๆ เช่น ถ้าท่านติดขัดในเรื่องของการเงิน ท่านก็ต้องกลับมารีเช็คตัวเองว่า สิ่งที่ทำให้ท่านติดขัดนั้นมันเกิดจากจุดไหน เราต้องมาหาปัญหา เช่นปัญหาเกิดขึ้น จากที่ตัวท่านเองนั้นใช้จ่ายเกินตัว เช่นผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนของแพงๆ แถมยังไปใช้จ่ายเลี้ยงเพื่อนฝูง เขาเรียกได้ว่าใช้จ่ายเกินตัวปัญหาก็เกิดขึ้น หรือปัญหาที่เกิดนั้น จะเกิดจากปัญหาอะไรก็ช่าง ขอให้ท่านพิจารณาให้รอบคอบ และหาทางแก้ไข หาทางตัดให้ได้นะครับ นี่คืออันดับแรก อันดับที่สอง เรามาดูวิธีแก้ไขในด้านต่างๆ เช่น ถ้าท่านเป็นหนี้นอกระบบ หรือท่านเป็นหนี้โดยที่ท่านไม่ได้ก่อ เช่น ท่านเคยผิดพลาด เคยไปเซ็นค้ำประกันให้ใคร เราก็ต้องมาศึกษาในเรื่องของระบบไฟแนนซ์ มาศึกษาในเรื่องของระบบเคลียร์หนี้เคลียร์สินอะไรต่างๆ ดูวิธีแก้ไขให้เป็นหลัก เป็นขั้นเป็นตอนไป วิธีเหล่านี้จะช่วยให้ท่านหลุดพ้นจากความทุกข์ยาก หลุดพ้นจากปัญหาในปัจจุบันนะครับ เอาละครับ กัลยาณมิตรทุกท่าน ถ้าเกิดว่าฟังมาถึงจุดนี้แล้ว อาจารย์ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ความเชื่อกับการปฏิบัติมาคู่กันจะส่งผลให้ท่านนั้นเกิดความสำเร็จและหลุดพ้น ถ้าใช้แต่ความเชื่ออย่างเดียวไม่ปฏิบัตินะครับ เช่น มูอย่างเดียวไหว้อย่างเดียวไม่ทำงานไม่ทำการไม่ศึกษาไม่พัฒนาตนเอง อาจารย์คิดว่าการเปลี่ยนแปลงจะไม่เกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอน ในทางตรงกันข้าม ถ้าท่านมูท่าน แก้เคล็ดแก้กรรมทุกอย่างนะครับ แล้วท่านมาปฏิบัติ มันก็จะส่งผลดีกับท่านอย่างแน่นอนนะครับ สิ่งสำคัญกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่ากำลังประสบพบเจอกับปัญหาตอนนี้ อาจารย์แนะนำเลยอันดับแรกต้องตรวจดวงชะตาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ดูว่าดวงตกไหม ดูว่าดวงเป็นอย่างไร ช่วงไหนควรระวัง ช่วงไหนควรลงทุน ควรระวังคนรอบข้าง ควรระวังคนแบบไหนเป็นต้น การดูดวง การฝากดวง มันเป็นแค่แนวทางให้เรารู้ว่าอันไหนเราควรหรือไม่ควร แต่สิ่งที่จะส่งผลคือการปฏิบัติดังที่อาจารย์บอก แต่ทั้งสองอย่างมันมาควบคู่กันนะครับ เมื่อเรารู้แนวทางว่าถ้าตัวอย่างว่าในปีนี้เราไม่ควรเชื่อใครง่ายๆ เราควรเชื่อตนเอง เราก็จะได้มีแนวทางเวลามีใครมาชวนมาเขาเรียกว่าชักจูงเราไปลงทุนไปอะไร เราก็จะได้ไม่เผลอใจไปพลาดเอาเงินไปลงทุนกับเขาเป็นต้นนะครับ ก็ขอให้กัลยาณมิตรที่เข้ามารับฟังนี้เจอแต่สิ่งที่ดีและก้าวผ่านปัญหาไปได้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ